บริษัท เค โอ ซี ซี ครับผู้นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์วิจัยจากสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีอยู่สามกลุ่มหลักๆเป็นผลิตภัณฑ์เจลนวดนาโนนะครับตัวที่สองของเรานะครับจะมีบนโต๊ะของ shark แล้วก็คือสบู่สบู่ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพรตัวที่สามก็จะเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายซึ่งการขายที่ปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยทางบริษัทไม่ได้เป็นผู้ชำนาญเรื่องการตลาดบริษัทก็เลยจะมองหา partner ทางการตลาดครับ
ซี บี ดี นี่ย่อมาจากอะไรนะฮะ
มันเป็นสารสกัดของกัญชงนะครับ
ซี บี ดี นี่ยังถูกกฎหมายอยู่ไหมฮะ
ในถ้าถ้าในการสุขภาพถูกกฎหมายครับ
ยอดขายเดือนละห้าแสนใช่ไหมครับมีมีกำไรไหมครับเดือนละปีละเท่าไหร่ครับ
ถูกต้องครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอหกล้านก็กำไรสักสองล้านกว่าบาท
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
ก็โรงงานอื่นก็แค่แกะสูตรก็ได้แล้วคุณมีต่างจากเขายังไง
คุณภาพประมาณในรูปแบบนี้เนี่ยครับผมเองเนี่ยให้นักวิจัยจากมทรศรีวิชัยมีนักเคมีท่านหนึ่งขึ้นสูตรให้ครับก็มีความยากอีกระดับหนึ่งระดับที่สามก็คือการทำนาโนแต่ว่าต้นทุนมันสูงส่วนใหญ่จะต้องจ้างโรงงานใหญ่ๆขึ้นสูตรทำสูตรทำนาโนอะไรเงี้ยครับจะไม่สามารถขายแข่งราคากับผมได้ในในองค์กร
ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ขายหลอดละเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบบาทครับสามารถใช้ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนอยู่ที่ปริมาณการใช้
จะขอเสนอที่ สามล้านเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน